สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Elife Ebiz ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Ebiz Channel กับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับความทันสมัยบนโลกของอินเทอร์เน็ต เพื่อชิงความได้เปรียบรู้เท่าทัน ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันทางธุรกิจด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ผมกิติชัยเจือจันทร์พิพัฒน์และคุณชิตธรรมคำวิเศษผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับคุณชิตธรรม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องของกลยุทธ์ครับการวางแผนการตลาดครับนอกเหนือที่จะวางแผนกันในรูปแบบของ paper แล้วเนี่ยมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งของบริษัทบริษัทหนึ่งทำออกมาแล้ว
ครับ สมัยก่อนมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อดังมากนะฮะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
Balance Scorecard
Balance Scorecard คืออะไรครับ
โอ้โห ธุรกิจในเมืองไทยคลั่งไคล้มาก ต้องพกต้องอ่านใช่
เป็นตำราฝรั่ง อ่า
ก็เป็นอาจารย์ของโรงเรียนบริหารธุรกิจ Harvard
อืม
Harvard Business School เขียนมาครับ Balance Scorecard เขาเรียก บี เอส ซี นี่ยังจำได้อยู่
อืม
เป็นตัวชี้วัด สามสี่ อย่าง วัดเรื่องของการเงิน เรื่องของเอ่อความพึงพอใจลูกค้า
อืม
เรื่องของพนักงานอะไรเงี้ย ผมจำคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้มาเจอซอฟต์แวร์ไทยหน่อยครับ
ของไทยนะ
ครับ
อ่าของไทยเลย
ตำรา Harvard อาจจะหนาวไปเลย
อืม
นะฮะ มันไม่ใช่แนวคิดนี่ มันเป็นของจริง
อืม
นะครับ ซึ่งทุกองค์กรเอามาใช้ได้เลย
วัดผลได้จริงเห็นค่าเลยเห็นค่าคะแนนเลย
ครับ แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกโอ้โหชิปทำนี่มัน arrogant มาก
อันนั้นคือ
หยิ่งยโสไปไปตำหนงตำหนิพวกอาจารย์ระดับโลก
อ่า อ่า
กำลังจะบอกว่าแนวคิดของอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยแปลงมาเป็นอย่างนี้แล้วจับต้องได้
อืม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 
จากทฤษฎีแปลงมาเป็นสิ่งอ่าใช
ซอฟต์แวร์ และใช้งานได้จริง
่นะครับถูกต้องนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์เหล่านี้ก็จะมาช่วยเรื่องของ เค พี ไอ การวัด เค พี ไอ การวัดสมรรถนะของคน
อืม
นะครับ ว่าทำงานเข้าเป้าไว้เปล่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังขาดหายไปนะครับ เพราะว่าบางองค์กรเนี่ยคนขายเสียง
คนขายเสียงแปลว่า
คนขายเสียงตำแหน่งขึ้น
อ่าแต่งานนี้ผลงานไม่มีแต่ตำแหน่งขึ้นเอาขึ้นเอาเลยไอ้คนทำงานก็ทำงานไปแต่ตำแหน่งไม่ขึ้น
อ่าผลงานไม่มีใช่คนขายเสียง ใช่ ค่ะคนขายเสียงเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยว
อ่า อันนั้นคือวัดผลไม่ได้แต่ใช้โปรแกรมนี้จะวัดผลได้
ไอ้แต่แต่คนคนขายเสียงเดี๋ยวไปดูในในรายการอีกช่วงหนึ่งจะมีคำคำคำเฉลย
อ่าอ่า
ว่าคนขายเสียงคืออะไร
อ่าโอเคโอเค
นะครับอ้าวเดี๋ยวเตรียมไปดูนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของ
โปรแกรม
โปรแกรม
เอ่อกลยุทธ์การวางแผนในองค์กรของเรา
เขามีชื่อฝรั่งอยู่
ครับ
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูในช่วงหน้าแล้วกัน
ในช่วงหน้าครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
Sorry for party rocking.
รายงานของรัฐบาลญี่ปุ่นระบุว่า สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์จะช่วยกระตุ้นกระแสเศรษฐกิจ เจ็ดจุดสอง ล้านล้านเยนต่อปีโดยประมาณ สำนักข่าวเกียวโตรายงานว่า รายงานสารสนเทศและการสื่อสารในญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชี้ว่าหาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ ซึ่งมีประมาณ สี่สิบ ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปลี่ยนมาใช้สมาร์ทโฟน จะทำให้ตัวเลขการใช้จ่ายโดยตรงอยู่ที่ สามจุดหกห้าหกเจ็ด ล้านล้านเยน รวมถึงค่าบริการโทรศัพท์ หนึ่งจุดสองหนึ่งแปดศูนย์ ล้านล้านเยน อีคอมเมิร์ซมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ล้านล้านเยน และภาษีค่าซื้อโทรศัพท์มือถืออีก ห้าจุดห้าสามหก แสนล้านเยนค่ะ รายงานรายเดือนของกระทรวงกิจการภายในและการสื่อสารของญี่ปุ่นระบุว่า ยอดขายแอปพลิเคชัน เพลงและภาพยนตร์ หนังสือและหนังสือพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยอีกค่ะ ทางการญี่ปุ่นเรียกร้องให้มีบริษัทสารสนเทศและโทรคมนาคมญี่ปุ่นสำหรับอุตสาหกรรมภายในประเทศไปรับเพื่อเพิ่มกลยุทธ์ให้สามารถแข่งขันในระดับโลก เพื่อให้ได้ประโยชน์จากการแพร่กระจายของสมาร์ทโฟน ทั้งนี้เพราะสมาร์ทโฟนที่เป็นที่นิยมส่วนใหญ่ในปัจจุบันเป็นของบริษัทต่างชาติ เช่น Apple Incorporated และ Samsung Electronics ค่ะ